ดูนะ
เดี๋ยวร้อยนึงอีกร้อยนึงนะ
มันบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้มาได้ตังค์หนึ่งร้อยแล้วเนี่ย
อืม
มันจะซื้อโรตีมาเลี้ยงทีนี้ผมก็ย่าง
อืม
พยาน
ไส้อั่วต่อปรากฏว่ามันเดินไปครึ่งทาง
อ่า เออ
มันยังไม่ไปสั่งฮะ
ทำไมอะ
มันจะมากินต่อ
น้ำเคยเขาอร่อย
เฮ้ยอร่อยจริง
น้ำเคยอร่อยจริงไม่ได้โกหกนะเดี๋ยวดูว่าเร็วๆนี้ค่ะน้ำเคยอร่อยมากๆสุดยอด
คือถ้าเอาหมักแล้วก็ย่าง
อะไร นี่นี่
ของเราอาจจะเป็นเจ้าแรกนะ
อืมก็เจ้าแรก
ยังไม่มีเจ้าไหนทำน้ำเคยนะครับ
ตัวนั้นเราขุดออกมาแล้ว
ปกติมีแต่น้ำปลาแต่ของเราคือน้ำเคยเพราะ
น้ำปลาน้ำปลา น้ำเคย
ตรงข้างบ้าน
เราทำมาจากตัวเคย
อืมเคยคือ
เคยที่ทำมาจากกะปิ
อันนี้มันหมักพวกเนื้อ
เคยก็คือกุ้งไง กุ้ง เอ่อ
ไม่ใช่
สัตว์ของทะเลได้หมดเลย
ได้หมดเลย
เคยที่
ได้หมด
ได้
เขาเอา
เลยได้หมด
หมดเลย
เกลือผสมผสม
กินดิบก็ได้
อ๋อ
น้ำน้ำเคยนิดนึง
อ่ะสูตรมัน อ่าผสมน้ำเคย
อ่า
ไม่
นิดนึง
น้ำอยู่ในบ้าน
ไม่ไม่เกลือ
ถูกต้อง
ที่ว่ามันเป็นน้ำคล้ายๆว่าน้ำหมักของเขาเป็นสูตรนิดนึงแต่ว่า
อ่า
อ่า
เออ
ไม่ใช่เป็นตัว
แล้วสูตรนี้สูตรนี้เขา
มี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 
ผสม
อร่อยนะ
มันน้ำเชื่อมแต่มัน
มีอะไรบ้าง
เออ
ไม่ใช่สูตรที่ว่าเทนิดเดียวเหมือนสารน้ำแร่ที่ว่าเราอาบ
อ่าน้ำเออ
อ๋อ
น้ำแร่
เออเอออร่อยแบบนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ผสมใส่น้ำใส่ต้มใส่เกลือ
เลยไป อ่า
อืม
เกลือ
นั่น
อืม
ที่ต้มไม่เยอะแล้วก็มากรองแล้วก็
นั่นนั่น เออเออเออมั่วได้มั่วได้มั่วได้ได้ได้
เทเหมือนน้ำซอสนิดเดียวแล้วก็ผสมแล้วก็โอ้ยผสมเสร็จไป
อ่ะแน่นิดนิดเดียวนิดเดียวโอ้
อ๋อ
ยอร่อย
โอ้ ย
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เออ
เยี่ยม
เพื่อน
สองบาทสองบาทโอเครู้
เยี่ยมบ้านบ้าน บ้านก็อร่อยมาก
เออ
แล้ว
อร่อยมาก
เออ
เออ
แซ่บแซ่บ
อร่อยแซ่บ
นั่นแหละอืมเรา
อืม
แซ่บ
เราจิ้มแบบเราเทแบบน้ำดีอ่ะเอ
มันจะอ่ะ อ่ะนะ
เออ
อ เออ บอกอีบอกอีดาว
เออแซ่บแซ่บอืม
เออ
เดี๋ยวพี่เย็นนี้หนูกินยาด้วยนะ
แต่เราไปน้ำตกกันที่บอกคนนะนั่นแหละเออ
อ่าอ่าอ่าที่น้ำเคยนะน้ำเคยนะ
ไปได้ที่ไหนบักบักบักพล
บอกโยงกูไปบอกเจี๊ยบ
เออ
บัก
นะ
แล้วไปพระพลที่ไหน
พลก็อยู่กกอก
เจ้าเป็นคนเอาถัดก็เอาเป็นคนถ่ายใช่ไหมเออ
อ่าแล้วยังไง
พระรามห้าหน่อยไปร้องเพลง
อ๋อพี่นะ
ตรงที่ของผู้พี่เราเที่ยวแหละเออ
อ่ะเออที่พี่เล็กไปร้องอะเหรอ
ยังผู้ไปโยง
ว้าว
เออ
โยงไปแต่น้ำเคยเขาอร่อยนะ
อันนี้เยอะก็ได้อืม
เออมันทำไงนะขั้นตอนมันขั้นตอนมัน
มันเหมือนที่ว่าเราเขาสำเร็จรูปที่ห้างเราทำไหมเราทำกินเอง
อ่าอ่า อ่าอันนี้นี่หมักจากน้ำเคยจะอร่อยไหม
อันนี้ไม่ได้หมักหมักไหม
หมัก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 กับน้ำเคย
หมักคือว่า น้ำที่ว่าเขาล้างเขากินชามหรือเปล่าวะนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าอร่อยที่เมื่อกี้ซดหมดเลยที่ยกซดยกซดอ่ะ
แซ่บแต่ว่าอันนี้
เออ อร่อยเนาะ
ไม่ไม่แบบนี้ถูกแล้วนะ
อ่า
อร่อย
เอออย่ายกซดอีกนะโมโหเดี๋ยวยกซดอีกอ่ะ
อันนี้อันนี้เรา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 ลกอย่างนี้แล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็วางลงกินค่อยๆกินอย่างเงี้ยเวลานี้ก็
อ๋อค่อย
เออ
แยกไว้
ๆอ่า
เอาลงเนี่ยเพราะว่ามันร้อนมันจะได้วางง่ายๆ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เนาะ
เอ้ยดูแลอย่างดีเจ้
บอก น่ารักน่ารักเออ
แหมทีเมื่อกี้
เนี่ย
เมื่อกี้ยังยังไม่ได้ตังค์อีกอย่างนึงอะ
ออกแบบให้เสร็จ พี่เล็กเก่งเนอะพี่เล็กเก่งจังเลยอ่ะเออ
ตัวนี้ค่อยเอานี่
น้ำเคยน้ำเคยอร่อยอ่าได้ได้ได้
ไว้ให้ฟ้าที
อร่อยเนาะ
อ่ะ
เออน้ำเคยชอบไหมน้ำเคย
เคย
อ่า
นี่อันนี้ถูกแล้ว
สี่สอง
อืม
ดูได้
ปกติเขากินกับน้ำพริกหนุ่มนะหนูอ่ะ
ใช่ใช่แต่วันนี้จะกินกับน้ำเคยใช่ไหม
เปิดชิ้นเนี่ย
ดู
คลุกข้าวอร่อยนะข้าวสวยร้อนๆหัวเนาะ
ลง
เอาตัวนี้วางไว้ไว้แบบนี้อ่ะ
ข้าว
ต้อง
ฟ้าก็
สวย
จิ้มเอาต้องจิ้มเหรอ
ไม่เอาตัวนี้เทอย่าง
ร้อน
ไม่ต้องจิ้มกินได้เลย
นี้มันน่ามันน่ากิน
เอาเอามึงกินคนเดียวกินทั้งเคย
เอาไม่เทน้ำเคยให้นะ
ขอให้วาง ไม่เอาไม่เอา
ไม่ไม่รู้แล้ววางวางวางอย่างนี้วางอย่างนี้
ไม่ต้องเทแล้วพอแล้ว
แล้วเบียบเรียบร้อยกัน
เนี่ยเหลือแยะเนี่ย
เอาเทดิ
ยังไม่หมดเนี่ย
เหรอ
ๆอืม
อย่าเพิ่งเท
มันไม่ผสมกับเมื่อกี้แล้วมันจะได้เคยอะ
มึงก็ลองลองนี่ก็เยอะแยะเนี่ย
โอ้โหมันจะได้สูตรของมันไง
เอาพี่เล็ก
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่ามึงต้องโอ้กูงงกับมึงมาแล้วเนี่ย
เอาตัวนี้ดิ
เอาหยิบเอง
ให้กินนะกินเองได้
ตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ด้วยนะอาจารย์หมอไม่เอาชิ้นเล็กอะ
พี่
จ๋า
เราจิ้มน้อยเยอะหรือน้อยตัวนี้
แล้วแต่มึงเลย
ข้างเดียวนะ
เออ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 
โอ้
เป็นไงเป็นไง
แม่แซ่บ
โอ้แบบ
แซ่บ
แบบไปไป
แซ่บมากแซ่บ
อืม
พี่ฟ้าเอาให้หมดเลย
พี่เอาเลยพี่เอาเลยอ่ะ
ถือว่าอิ่มแล้ว
อิ่ม
ได้ไหม
เอา
ยาด้วยนะ แซ่บ
แล้ววันนี้ไปไหนกันนอน
จะนอนดีไหมเนี่ย อ่ะพี่อันใหญ่
ผมไม่เอาอ่ะ
ให้แกก่อนให้แกก่อนนะแกกินอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยุ่งยุ่งใช่ไหม
ไม่แกน่ารักพี่เล็กน่ารัก
เอ็งชื่อเล็กเหรอ
พี่เล็ก
อยู่ที่หมดที่ยี่สิบมา
อยู่ญี่ปุ่นชื่อพี่เล็ก
มึงจะยืมตังค์ใครยี่ยี่ยี่สิบ
เหมือนกันนะ ไม่ยืม
มีตังค์แล้วยืมไหม
กินอีกกำลังเดียวกด กินนะลุงเอานี่นะ
เอาเลย ของมึงยังอยู่เรื่องมึงกินอะไรเนี่ย
โอ้ยมันน่าเกลียด เข้มนะ ตัว
อร่อยนะ
เขาจะถ่ายรูป
ขอได้ไหม
ไม่ได้ที่เหลือนะ มันร้อนอยู่ยังกินอยู่นี่ก่อน
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปอยู่
มึงดูผู้หญิงคนนี้เขาแดกผู้ชายไปเลยอยู่ในท้องเขา
ตอนนี้ต้องออกอีกบ้างอีกหกบาท ไม่เคยพูดหรือลืมเรื่องแบงค์ร้อย ไม่ต้องนะไปสองบาทยังไม่ต้อง
อร่อยอร่อย
บาทไม่บาท
แล้วตากลับมาไหนอ่ะ
เมื่อกี้
หมอให้กลับ
กลับได้เลยกลับพรุ่งนี้ก็ได้
ครับ
แล้วใครแล้วใครมารับล่ะ
ก็จะให้หลานมารับเลย
ร้านอยู่ไหนอ่ะ
ยังไม่รู้กลับกันหมด
แกเขากลับมาจากนั่นอย่างเดียว
กลับจากบ้านกันหรือยัง
เออใช่ตกปีใหม่เนาะไปเที่ยวกันเนาะ
จากกลับบ้านเพิ่งมา
อ๋อกลับโคราชกันแล้ว
ประมาณ
ครับ
ไม่รู้เขาจะลางานได้กันไหมเขาเพิ่งกลับมา
ยัง วันนี้
เหรอ
แล้วมีลูกไหมอ่ะ
โทรถามมาดูก่อน
มีลูกชายสองคนครับ
ลูกชายอยู่ไหน
ขอนแก่น
ขอนแก่น
ได้เมียกันหมดแล้วอยู่สองคน
เอาลุงสองคนตายาย
จ้ะ
ทำอาชีพอะไรกันนะครับ
รับจ้างตัดอ้อย
รับจ้างทั่วไปนี่แหละ
อ่ะแล้วช่วงนี้ไม่มีอ้อยแล้วทำอะไรพี่
ก็หาหน่วยงานก่อสร้าง
ก่อสร้างทำบ้าน
ก็ถือว่าเป็นเนี่ยน้องลูกสาวว่าไงอ่ะลูกสูงคือแฟนเรา นี่พี่ฟ้าเป็นแฟนพี่ฟ้าเนี่ย
เป็นเมีย
เมีย
เออ เป็นแม่
เอ้ยเจ้าขาวเจ้าขาวบอกต้นว่างเลยอ่ะ
เป็นเมียเป็นแม่เป็นทุกอย่างเลย
เอาเอาลงมา
หมอเดี๋ยวผมจะนั่นเอาถ้าว่าได้กลับไปได้เอายา
ป้า เวลาไป ป้ากับพี่หน่อยไม่ได้ค่อยได้ไปหรอก
ได้ก็ติดต่อนี่เลย
ต่อเลยนะ
โทรไปหาก่อนนะเอาว่ามามารับอย่างนี้
เดี๋ยวโทร
อันนี้ก็สบายดิพี่หมออยู่อยู่
ฮะ
พี่อยากกิน
ผมไม่เอา อืม
กลับแล้วหมอปลาน้องปลาอันจะไปเขียนกลับก่อน
พี่แล้วเดี๋ยวเราคุยกัน
ยาก
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะ เดินทางปลอดภัยนะคะเพียกินอะไรก่อนไหม
กินผู้ชายหมดทั้งตัวละ
ป้าเขาก็น่ารักเหมือนเดิม
เดี๋ยวตามตาม
ไอ้เว้นตา
แล้วมันมีสองขวดหรือสามขวดเอาลงมาเอาเอาลงมาไว้อีกสามขวดไหม
หมักได้
ได้ได้อร่อยอร่อย
เจ้าคน
หมักไม่ได้ยาก
อร่อยอร่อยเขาทำอร่อยจริง
หมักในน้ำปลา เป็นน้ำ
เขาทำอร่อย
มันหอมเหมือนกะปิเลย
เดี๋ยวลองดู
มากอืมเหมือนกะปิ
นี่ลอง
ของอร่อยจริง
เดี๋ยวลองไอ้ไอ้นี่มันฝากให้ฝากซื้อหมูลองมาลองเอานี่หมักนี่
ว่าดอง
ตอนแรกย่าไม่รู้ไงเขาบอกเออ เขาไปให้ตรงที่ร้าน บอกเอาเอ่อให้ไปย่าขวดนึงคุณหมอขวดนึงย่าถือมันยังไม่รู้มันคืออะไรด้วยไง
อ้าม อ้ามไปเหรอ
กุญแจอยู่ตรงโต๊ะอะอยู่ใต้โต๊ะที่เขาเอา มันจะมีมีใช่ไป
อะไร
มันอยู่ในนี่ข้างล่างเห็นไหม
อืม
ฟังที่ว่าทางเข้าไปก็มันจะเป็นเหมือนล็อกกันเนี่ยอยู่ข้างในสองอันนี่แหละใต้โต๊ะอ่ะมันจะวางบนผ้าแล้วก็ ลื่น
ไอ้ตองกลับไปเหรอ
เจอห้องที่จะเปิด
ไปแล้ว
หมุนปุ๊บแล้วก็
สั่งให้ลาคุณหมอบอกคุณหมอยังไม่ตื่นเช้าก็เลยฝากนะ
ตัวที่เขาวาง
เอาเลยเลยเลย
ใต้ขา
ไปกินยาอีกรอบ
ห้องที่เปิดเข้าไปอ่ะ แต่ต้องเข้าทางห้องนี้ห้องที่เขาไปกับเอกอะ
กินไปแล้วไม่ใช่พี่ให้กินไปแล้วยา
มันต้องกิน
รู้ไหม
คุณหมอต้องกินต่อเนื่องนะยานะคุณหมอชอบแบบพอเขาช่วงเขาพยายามกินยาต่อเนื่อง ยาต้องกินให้หมดนะ
ยางเมื่อกี้ไปดูยังไม่ได้ลง
เช้าโอ้โหเห็นเสียงแหบเลยแหละตอนนี้ยาปวดเข้าไปอ่ะ
ก็เช้าอ้วกแล้วก็หาย
อ้วกด้วย
ล้วงคอไง
อ่
อร่อย สวัสดีค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากแบบมันมันเหมือนกับเป็นมันอร่อยมากคือหมักแล้วมันกลิ่นกะปิเลยอ่ะแบบ
แต่อันนี้เราต้องผ่านการกรองผ่านอะไรอันนี้เรา
ใช่ใช่ใช่
ผลิตโรงงานจริงมันก็จะมีตัวสำรองพวกถุงพวกอืมได้
เราต้องหักหักขอออยเราด้วย
ที่บ้านมัน